กระจังหน้าโฉมใหม่สไตล์ใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าสีดำ black gloss นะครับผมบอกเลยว่าโฉมนี้นะครับเขาออกแบบมาครับทั้งกันชนหน้าทั้งกันชนหลังนี่สไตล์ใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้ดูดุดันแล้วก็สวยขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับออกไปแล้วปุ๊บแล้วไปตรวจสอบเจอนะว่ารถที่ผมมาขายท่านผู้ชมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอใหม่มานะผมยินดีซื้อคืนแล้วกับราคาขายเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ช่วงล่างของรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสมบูรณ์นะครับตอนที่ผมยกรถขึ้นนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยอะไม่ฉีกขาดนะครับตรงนี้ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมแล้วครับอาร์ตบิ๊กคาร์แล้ว 0804866598 วันนี้นะครับผมมีรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วมานำเสนอครับเป็นรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.4V นะครับ 4WD ปี 2020 นะครับคันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับขับ 4 เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้จะสวยยังไงนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้าครับด้านหน้าของเขาเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam LED นะครับแบบนี้นะครับมี daytime running มาให้มีคิ้วนะครับคิ้วโครเมียมนะครับคาดไฟใหญ่หน้าแบบนี้มาให้นะไฟตัดหมอกของเขานะครับเป็น LED นะครับนะท่านผู้ชมนะไฟเลี้ยวในกันชนแบบนี้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ กระจังหน้าโฉมใหม่สไตล์ใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าสีดำ black gloss นะครับผมบอกเลยว่าโฉมนี้นะครับ เขาออกแบบมาครับทั้งกันชนหน้าทั้งกันชนหลังนี่สไตล์ใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้ดูดุดันแล้วก็สวยขึ้นนะครับด้านข้างของเขานะครับก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner โฉมนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับจะมาด้วยขนาดยาง 265 60 R18 นะครับยางเป็นยางปีเท่าไหร่นี่ยางเป็นยางปี 2024 โอ้โหยางใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมนะยางใหม่เลยโอ้โหดอกเหลือๆลึกๆใช้ได้ยาวสภาพล้อแม็กนี่สวยนะครับกริบเลยไม่มีรอยเบียดช่วงลงช่วงล่างสวยนะครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับตรงนี้นะ PPV เขาจะมีบันไดข้างแบบนี้มาให้นะครับเพราะเป็นรถสูงนะครับเนี่ยมีบันไดข้างนะครับมีราวหลังคานะครับแบบนี้นะครับคิ้วกันศาสตร์นี่เป็นคิ้วกันศาสตร์แท้นะครับ คิ้วกันศาสตร์แท้จากโรงงานเลยครับเห็นไหม คิ้วกันศาสตร์แท้ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง LED นะครับคิ้วนะครับโครเมียมนะครับหรือว่าคิ้วรินน้ำตัวนอกนะครับเป็นโครเมียมให้รอบคันมือเปิดนะเป็นมือเปิดโครเมียมระบบ keyless นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ฮะ มาดูภายในกันแผงประตูนะครับโฉม minor change นะเห็นไหมจะเป็นภายใน โทนสีดำเลยฮะตรงนี้ถ้าเกิดเป็นตัว V ปี 2019 นะจะเป็น two-tone นะครับสีดำกับสีแดงนะครับนี่ฮะสวยๆ โครงสร้างครับเห็นไหม รถปี 2020 เดิมทุกจุดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเดิมทุกจุดแน่นอน ตรงนี้ รถทุกคันนะครับที่ผมเอามาขายที่ผมเอามาทำคลิปเป็น guideline ท่านผู้ชมนี่นะครับผมบอกเลยว่า เป็นรถที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอใหม่แน่นอนเราระบุในสัญญาเลยนะครับตรงนี้อ่ะฮะ เป็นไงล่ะแผงประตูนะสวยนะครับกริบเลยนะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับนะนวมนี่แน่นๆเลยนะครับแบบนี้นะครับ ฮะเม็ดโอเม็ดอาร์คนี่ครับเห็นไหม เดิมทุกจุดนะครับ ฮะ ใครที่ออกรถกับผมไปนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับออกไปแล้วปุ๊บแล้วไปตรวจสอบเจอนะว่ารถที่ผมมาขายท่านผู้ชมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอใหม่มานะผมยินดีซื้อคืนแล้วกับราคาขายเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ตัวนี้นะครับปี 2020 นะครับดิสเบรกนะจะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับสภาพล้อสวยนะครับท่านผู้ชมนะคัสซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับเห็นไหมตรงนี้ฮะ ด้านท้ายของเขานะครับเห็นไหม ก็จะเป็นทรงสปอร์ตขึ้นนะครับเห็นไหมสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะครับตรงนี้ก้านปัดฝนหลังคิ้วลิ้นดำตัวนอกโครเมียมนะครับคิ้วโครเมียมนะคาดฝาท้ายพร้อมกับโลโก้ Fortuner แบบนี้นะครับโลโก้โตโยต้านะครับไฟท้ายเป็น2ชิ้นนะครับเป็น LED นะครับติดกับฝาท้ายติดกับตัวถังนะครับตัวนี้นะเป็นตัว 2.4 นะครับเขาจะมีโลโก้ Sigma 4 บอกนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับด้านท้ายของเขาก็จะมี park sensor มาให้ครับ4จุดนะครับมีไฟทับทิมมาให้นะครับซ้ายขวาเลยฝาครอบใต้กันชนสีดำแบบนี้มีมาให้นะครับตรงนี้ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ standard จากโรงงานแบบนี้เลยครับแบบนี้นะฝาท้ายนะครับนี่เห็นไหม ฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้ โฉมนี้นะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับแต่ยังไม่สามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถท้ายเดิมดูอย่างไรกันนะครับนี่ไหมหัวน็อตซ้ายขวานะครับบานพับนี่ครับ เป็นหัวน็อตเดิมบานพับเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับน็อตโช้คนะครับเป็นน็อตเดิมจากโรงงานนะครับผมบอกเลยว่า รถที่เคยเกิดอุบัติเหตุชนท้ายมานะครับชนท้ายมาเลยปุ๊บท่านผู้ชมสังเกตเลยชนท้ายมาปุ๊บเนี่ยหนึ่งต้องทำอะไรถอดฝาท้ายนะครับต้องมีการแกะน็อตนะครับแต่รถคันนี้นะครับผมกล้าการันตีให้ท่านผู้ชมเลยว่ารถคันนี้เป็นรถท้ายเดิมนะครับแน่นอนนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะครับตรงนี้ ด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหม สภาพล้อเนี่ยสวยเลยเหมือนกับล้อป้ายแดงนะครับยางสวยนะครับตรงนี้นะครับ คาทรงคาซีสวยนะครับ นี่เห็นไหมไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ เนี่ย แผงประตูนี่กริบเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนวมนี่แน่นๆนะครับเห็นไหมสวยๆสะอาดสะอาดเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะครับ standard จากโรงงานเลยนะครับไม่มีการตอกเม็ดอาร์คใหม่แน่นอนนะครับตรงนี้ ครับประตูนี้ครับอ่ะเห็นไหม สวยกริบเลย เอาง่ายๆครับพี่นะผมบอกเลยว่าป้ายแดงนะป้ายแดงคันนี้มีล้านกว่าอยู่แล้วล้านสามแน่นอนนะครับแต่มาซื้อมือสองเนี่ยผมบอกเลยว่าถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับได้รถสภาพนี้นะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับราคาก็ย่อมเยาจับต้องได้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้สภาพล้อนะครับให้ดูทั้ง4ล้อเลยครับว่าล้อมันสวยนะครับเห็นไหม ดอกยงดอกยางสวยยางปี 2024 ทั้ง4เส้นนะครับสวยงามนะตรงนี้ผมพาท่านผู้ชมนะดูรถรอบคันแล้วนะดูด้านท้ายแล้วเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับว่าด้านหน้าของรถคันนี้จะเป็นรถเดิมไหมมีการแกะหัวน็อตไหมมีการเปลี่ยนอะไรไหมไปดูกันผมเปิดฝาโปรงหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะผมว้าวเลยนะครับนี่รถปี 2020 นะครับโอ้โห เป็นรถเดิมๆรถเดิมๆหัวลงหัวน็อตนี่ไม่มีขยับ เม็ดอาร์คฝาโปรงหน้าเดิมโลโก้โตโยต้าเดิมนะครับเห็นไหมบางๆนะครับแผ่นกันความร้อนเดิม standard จากโรงงานเลย mark นะครับของแก้มนะครับเห็นไหม mark เดิมนะครับคานรับไฟหน้านะครับขวานะครับเห็นไหม สวยๆเลยนะครับไหมอาร์นะครับเป็นคานเดิมเลยนะครับตรงนี้ คานหน้านี่ไม่มีการไล่คานนะแน่นอนนะครับคานรับไฟหน้าซ้ายนี่ครับมันมี L อยู่ครับ แผ่นพงแผ่นเพจนะอยู่ตำแหน่งเดิมนะเห็นไหมท่านผู้ชม ชิ้นส่วนอะไหล่ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆ standard จากโรงงานนะครับ ไม่มีการปรับแต่งนะครับตรงนี้นะท่อนะฮะต่างๆครับท่อแทนท่อ cat ต่างๆเลยแล้วก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับผมบอกเลยว่า ใครที่กำลังหารถ Toyota Fortuner นะครับ 2.4 นะครับ V4WD นะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับ 2,400 cc 150 แรงม้าโอ้โหทั้งแรงและก็ประหยัดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะสภาพนี้นะครับเหมือนกับท่านผู้ชมไปออกรถป้ายแดงเลยหรือเหมือนกับท่านผู้ชมไปออกรถเทสไดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะว่าภายในห้องโดยสารของตัว Minor Change เนี่ย มันจะแตกต่างกับตัว ก่อนยังไงไปดูกันเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับว่าภายในห้องโดยสารของตัว Minor Change เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับถ้าเป็นตัวปี 2019 ตัว V นะครับภายในของเขานะเบาะเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ตัวนี้ครับเป็นตัว Minor Change นะครับจะเป็นเบาะสีดำนะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับเบาะไฟฟ้าเนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกติปรับสูงต่ำเหมือนกันได้หมดครับนี่สภาพเบาะนี่ก็แน่นๆแบบนี้นะครับเบาะหนังแน่นๆเลยฮะ กุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะครับเป็นกุญแจ keyless นะพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับคงความเอกลักษณ์ของ Fortuner อยู่แล้วนะหุ้มด้วยหนังนะครับมีลายไม้ ตรงนี้ก็มี multifunction นะครับ multifunction รับสายวางสายจากพวงมาลัยได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มี traction control นะครับ ตรงนี้นะครับ cruise control นะครับ ตรงนี้ paddle shift นะครับทำไมถึงเป็น cruise control เพราะว่าตัวนี้นะครับไม่ได้มีกล้อง 360 องศานะครับตรงนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับ paddle shift ก็มีบวกมีลบนะครับ ก้านปัดลมฝน manual ไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับ หน้าจอแสดงผลของเขานะครับเป็น LED Underlock นะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2020 นะครับใช้งาน 90,000 นะครับ 2,787 กิโลเมตรเท่านั้นนะอันนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับ เฉลี่ยเลยนะครับ เฉลี่ยเลยรถปีหนึ่งรถเดือนหนึ่งวิ่งไม่ถึง 2,000 โลนะครับตรงนี้อ่ะเครื่องเล่นของเขานะครับ เป็นเครื่องเล่นหน้าจอ touch screen นะครับ รองรับนะครับ FM ได้ AM ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ตรงนี้ระบบแอร์ของเขาเป็น Air Auto นะครับ แบบนี้นะครับ อิเล็กทรอนิกส์ก็มีช่องเสียบ power outlet นะครับ USB AUX มาให้แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็โหมด safety นะครับ ก็มีโหมดลงที่ลาดชันนะครับ โหมดลงที่ลาดชันอย่างนี้อ่าฮะโหมดการลื่นไถลนะครับ โหมดขับขี่ของเขาก็จะมีนะครับโหมด Eco Mode โหมด Power Mode นะครับ ระบบเกียร์ของเขานะเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับนะออโต้6 speed ออโต้4นะครับออโต้4เนี่ยคือท่านผู้ชมนะครับ ขับรถไปเลยด้วยความเร็วไม่เกิน100ท่านผู้ชมอยากใช้โหมดขับ4ก็ปรับได้เลยนะครับโหมดขับ4ตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ไม่ต้องจอดรถเหมือนตัวเก่าๆนะครับท่านผู้ชมนะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีพนักเท้าแขนนะครับ ช่องเก็บของนะครับ แบบนี้นะครับที่วางแก้วตรงคอนโซลเกียร์นะครับ นี่ มีนะครับ มีให้แบบนี้เลย แล้วก็ฝาครอบคอนโซลเกียร์เนี่ยก็จะเป็นลายไม้นะครับนี่ฮะ ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้อยู่แล้วนะทุกรุ่นทุกยี่ห้อ นี่ตรงนี้จะเป็นอะไร cool box นะครับ ช่องเก็บความเย็นนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะฮะเก็บเอกสารนะของรถคันนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีพวกคู่มือรถการใช้งานรถตรงนี้นะครับ แต่ผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ารถคันนี้ เป็นมายังไงนะครับ อันนี้เราเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ อันดับที่1นะครับ เลขคัสซีนะครับก็เป็น MR0BB3FSX นะครับ 00300370 นะครับ เลขเครื่องยนต์นะครับเป็น 2GD นะครับนี่4863191 นะครับ เครื่องยนต์นะครับ 2,400C 150 แรงม้าโอ้โห แรงและก็ประหยัดแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกคู่มือการใช้รถนะครับมีมาให้ครบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เข้าใจอะไร สามารถ search ใน Google ได้เลยครับแหมบอกหมดนะครับนี่ผ้าหลังคาท่านผู้ชมเห็นไหมผ้าหลังคารถปี 2020 นี่กริบเลยนะครับ ไม่เป็นขุยนะครับนี่ม่านบังแดดนะครับเป็นสีเดียวกับผ้าหลังคานะครับ สีเบจนั่นเองครับ มีกระจกนะครับ มีไฟนะครับ ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมกระจกมองหลังนะครับ จะเป็นกระจกตัดแสงนะครับ แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ครบเลย แล้วระบบเครื่องเสียงต่างๆของเขานี่มาให้ครบเลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่ 2 แถวที่ 3 กันดีกว่านะว่า เข้าไปแล้วเนี่ยมันมี option อะไรบ้างนะครับ ห้องโดยสารแถวที่ 3 เนี่ยเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่ 2 แถวที่ 3 นะครับ ผมต้องสาธิตนะครับ การสไลด์เบาะนะครับ เข้าออกครับ ให้ท่านผู้ชมรู้นะครับ ทุกคันนะว่าเบาะเนี่ยครับมันสไลด์เข้าสไลด์ออกแบบนี้ได้ทุกคันนะครับนี่ ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องงงนะครับนี่อ่ะผมก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่ 2 โดยการเหยียบไปในข้าง แล้วก็ก้าวเข้ามานั่งนะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพเบาะที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะ แน่น ไม่มีรอยขีดข่วน เป็นเบาะเดิมๆนะครับ standard จากโรงงานนะครับ ไม่มีการเอาไปหุ้มใหม่เลยนะครับ เบาะสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้นะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักทับแขนที่วางแก้วนี่มีมาให้ทุกรุ่นอยู่แล้วแบบนี้นะครับ เห็นไหมที่วางแก้วตรงแผงประตูซองเก็บเอกสารหลังเบาะแล้วก็ที่แขวนสัมภาระนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยจะมีอยู่ในเฉพาะ Fortuner เท่านั้นนะครับ แบบนี้นะครับ อิเล็กทรอนิกส์ของเขาตัวนี้ครับ ตัว Minor Change นะครับก็จะมีนะครับ แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ power outlet มาให้อีกหนึ่งช่องนะครับ ด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ และตรงนี้นะครับก็เป็นตู้ control แอร์นะครับ แถวที่ 2 แถวที่ 3 นะครับนี่นะช่องแอร์นี่ขาไม่หักนะครับ ตรงนี้นะครับ ตู้ control แอร์ตรงนี้สามารถปรับเป็น auto ได้ สามารถปรับเป็น manual ได้นะครับ ตรงนี้นะ ไฟเพดานนะครับเป็น LED สีขาวนะครับเห็นไหมสวยๆเลยท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่ 3กันดีกว่านะว่าห้องโดยสารแถวที่ 3 เนี่ยเข้าไปแล้วนะครับจะรู้สึกอย่างไรนะครับ การขึ้นลงนะครับ การขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่ 3 เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับง้างขาเบาะนะครับแบบนี้นะเบาะก็จะดีดเป็นลักษณะนี้ครับ เราเหยียบไปในข้างเลยครับ ก้าวนะครับเข้ามานั่งนะไปในห้องโดยสารแถวที่ 3 นะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นง่ายนะครับขึ้นง่ายแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมผมเข้ามานั่งแล้วนะครับ หลังมันตรงนะครับ ขนาดหลังตรงแล้ว headroom ผมเหลือนะครับ legroom ผมเหลือนะเดี๋ยวผมปรับเอนไปด้านหลังแบบนี้นะครับ เห็นไหม นั่งสบายขึ้นเลยผมบอกเลยว่า Toyota Fortuner เนี่ยเขาออกแบบมานะครับ ให้ห้องโดยสารแถวที่ 3 เนี่ย ทำให้คนที่เข้ามานั่งแล้วรู้สึกสบายไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะว่าช่วงล่างรถปี 2020 ขับ 4 คันนี้ ช่วงล่างของเขาจะเป็นยังไงนะครับรั่วซึมเยิ้มฉีกขาดไหม ไปดูกัน เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูช่วงล่างนะครับว่าช่วงล่างของรถคันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับช่วงล่างรถปี 2020 ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเริ่มต้นจากด้านหลังนะครับพวก PPV นะครับจะเป็นโช้ค4ต้นนะครับพร้อมกับ coil spring 4ต้นนะครับด้านหลังนะครับจะมีชุด camber แบบนี้มาให้นะครับเอาไว้ซับแรงการกระแทกแบบนี้นะครับ ด้านหน้าของเขานะครับ นอกจากจะมีชุด camber แล้วก็จะมีชุดเหล็กกันโคลงด้านหลังครับจะมีลูกหมากกันโคลงด้านหลังครับซ้ายขวานะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่ฉีกไม่ขาดนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีนะครับชุดก้ามปูนะซ้ายขวาแบบนี้นะครับบูทต่างๆของก้ามปูเนี่ยก็เป็นบูทเดิมนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับเอาไว้ซับแรงกันกระแทกอีกตัวหนึ่งนะครับของช่วงล่างด้านหลังนะครับแล้วตรงเพลาขับนี่นะครับเพลาขับนี่ก็จะมีนี่ครับที่อัดจระบีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะมีที่อัดจระบีมาให้ตรงนี้อ่ะช่วงล่างนะครับรถปี 2020 เนี่ยเห็นไหมสวยกริบเลยนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับนี่นะซีลต่างๆนะครับซีลท้ายเกียร์ต่างๆนี่ครับดีไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างลูกหมากปลายแหลกลูกหมากกันโคลงนะครับโช้คยางหุ้มเพลาต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับดูจากสายตาเปล่าเนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับช่วงล่างสวยเดี๋ยวเราไป test drive ไปโดดคอสะพานกันนะครับว่าช่วงล่างเนี่ยมันจะดีจริงเหมือนที่ผมพูดไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยดูช่วงล่างแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา test drive กันเลยนะครับว่าช่วงล่างมันจะดีจริงเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ ปุ๊บไปเลยผมจะย้ำอีกทีนะครับว่าคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ150 แรงม้านะครับใช่ไหมนี่อ่ะ จะโดดคอสะพานตรงไหนดีอ๋อ นี่แล้วกันครับ เอาง่ายว่ารถที่มันช่วงล่างไม่ดีอ่ะช่วงล่างไม่ดีผมโดดมาลงมาแบบนี้นะครับมันก็จะดึงซ้ายดึงขวาแล้วนะครับช่วงล่างของรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสมบูรณ์นะครับเหมือนกับที่ผมให้ท่านผู้ชมดูตอนที่ผมยกรถขึ้นนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยอะไม่ฉีกขาดนะครับตรงนี้ แล้วก็นะครับเครื่องเกียร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้ paddle shift นะครับเครื่องเนี่ยดีอยู่แล้วเครื่องไม่กระตุกนะครับเกียร์ไม่สวิงนะครับตรงนี้ ดูกันเลยครับ paddle shift นะครับจะมีบวกมีลบนะครับเหมือนนี้ฮะ D4 D5 D6 ตัวนี้นะจะเป็นเกียร์ออโต้นะ6 speed นะครับนี่ตัวนี้เป็นอยู่ที่ D6 แล้วพอเราเลิกใช้นะครับพอเราจะลดเกียร์นะครับเราก็มาอยู่ที่ด้านลบนะครับแบบนี้คลิกเลยครับ D5 D4 D3 D2 ครับประมาณนี้พอเราจะเพิ่มเกียร์ก็มาคลิกแล้ว D5 D6 อะไรประมาณนี้เลยนะครับใช่ไหมบอกเลย paddle shift เนี่ยใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้โหมดขับ4นะครับโหมดขับ4เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมความเร็วเนี่ยผมใช้ความเร็ว80 กิโลเมตรเนี่ยผมปรับเลยครับโหมดขับ4นะครับโหมดขับ4นะครับจะไปกระพริบที่หน้าจอนะครับเห็นไหมตอนนี้โหมดขับ4ทำงานปกติแล้วนะครับเห็นไหมทำงานแล้วพอเราเลิกใช้ครับเราก็ไม่ต้องจอดรถนะครับเราปรับลงเลยครับแบบนี้นะครับ โหมดขับ4มันก็จะกระพริบแล้วก็หายไปนะครับแสดงว่าตอนนี้โหมดขับ4ถูกยกเลิกแล้วบอกเลยว่าเครื่องเกียร์นะครับ ช่วงล่างสมบูรณ์ทุกจุดเลยเดี๋ยวเราไปฟังราคาอีกรอบนะครับว่าวันนี้ผมจะเอา Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับ 4WD ปี 2020 ตัว Minor Change เนี่ยมาขายเท่าไหร่มีโปรโมชั่นอะไรให้บ้างมีของแถมอะไรให้บ้างไปฟังราคากันเรามาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมเอา Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับ 4WD ปี 2020 ตัว Minor Change มาขายเท่าไหร่ วันนี้นะครับผมเอามาขายราคา 959,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษตลอดสัญญานะครับ อีกอย่างนะครับใครออกรถกับผมนะครับ ผมแถมพรมให้ 1 ชุด ผ้าคลุมรถให้ 1 ผืน บัตรเติมน้ำมันให้อีก 1,000 บาทนะครับ คิดจะออกรถนะครับ คิดถึง Art Big Car นะ 0804866598 ผมบริการนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงที่บริการส่งรถถึงที่นะครับ ยังไงนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะรุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com